ครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงพี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วยนะครับผมพูดนานไม่ได้เก็บฟันฟันหรอ <laughs> อ๋อใครขี่แรงจ้าง โอเคนะครับผมมาเชิญชมกันนะ อันนี้เชิญชมที่เสียบเสร็จแล้วนะก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้พอเราเสียบเขาก็จะ มีดอกมาเลย <laughs> โกหก ต้องไปเลี้ยงอีกนะครับผมถึงจะมีดอกอย่างนี้นะเราต้องเลี้ยงอีก ก่อนเสียบทำยังไงนะครับผมก่อนเสียบเตรียมตอไว้ก่อนนะครับผมอย่างน้อยตัดทิ้งไว้หนึ่งวันนะ อันนี้เรื่องจริงนะครับผมอย่างน้อยตัดทิ้งไว้หนึ่งวันนะครับผม ต้องรอให้ดินแห้งด้วยถึงจะทำแล้วติดง่ายๆนะ จากนั้นก็มาเสียบ ผมจะใช้ถุงพลาสติกแล้วก็หนังยางรัด แบบนี้นะ ติดยังเนี่ยฮะ อ๋อเริ่มน่าจะติดแล้วนะเห็นไหม น่าเห็นไหมเริ่มปิดแล้วเห็นไหม แกะดูไหมแกะดูกัน แกะยังไงจะแกะขาดปั๊บนะ เล็บยาว <laughs> ได้เปรียบ อ่าเห็นไหม แต่ว่ายังยังอย่าเพิ่งแกะเนาะแต่ว่าแกะแล้วอ๋อ อันนี้กิ่งแบบนี้คือช่วงที่กิ่งมีอายุกิ่งแก่แก่กิ่ง นะนะคุณนะนะคุณเป้าคุณพ่อ คุณลุงนะครับผมกิ่งที่มีอายุนะครับผมก็จะทำให้ ได้ตากิ่งที่น้อย และไม่ค่อยแตกกิ่งให้ กิ่งยังไงถึงจะน่าเสียบต้องกิ่งช่วงปลายๆแบบนี้นะยอดๆจะแตกกิ่งได้ดีไหมแบบนี้โอ้สุดยอดนะกิ่งแบบนี้นะ อันนี้กิ่งตัวนี้มันจะเป็นกิ่งอยู่ด้านล่างๆสุดยังไงล่างๆสุดก็อยู่แบบนี้เอ๊ะทำไมกิ่งนี้มันตายเยอะจัง <laughs> ต้นนี้ บางต้นก็กิ่งตาน้อยเนาะ น้อยตาตาน้อยนั่นแหละ ทำไปเรื่อยนะผมไม่ได้ขายก็ทำเป็นอาชีพนะผมเป็นความชอบนะแล้วก็สนุก ไปทำกันดูนะซื้อชวนชมไปแล้วมีต้นพันธุ์แล้วถ้าเราเขี่ยเกสรไม่เป็นผสมไม่เป็นเราก็ใช้วิธีซื้อมา แล้วก็ตัดต้นที่เราซื้อมานะที่เราเลี้ยงไว้แล้วแล้วก็เอามาเสียบกับต้นตอที่เราปลูกไว้ที่บ้าน ทำให้เยอะนะครับผม ขายได้ไหมผมขายไม่ได้ <laughs> ไม่หรอกนะท่านเอาไปทำให้ความสวยงามความเพลิดเพลินแล้วก็มีความสุขนะมีความสุขกับการทำงานทำชม และถ้าเราทำได้จริงๆนะทำได้เยอะๆนะ วางหน้าบ้านก็ขายได้อันนี้ผมทำอ่ะ ปีใหม่ก็จะมี เอฟ ซี คุณน้าคุณป้าคุณลุงมาเที่ยวบ้านมาเยี่ยม ก็จะมาช่วยซื้อกลับบ้านกัน ในราคาพิเศษ แบบนั้นนะแบบนั้นนะก็ทำไว้เยอะๆหลายๆแบบเดี๋ยวจะเอาไม้เก่าๆมาทำไม้เก่าๆพอเหลืออยู่นะไม้เก่าผมพอเหลืออยู่นะ แล้วก็หมดจริงๆมันก็ไม่งามหรอก ขี้เหร่ขี้เหร่ดอกงามมันแหละแปลกสวยนะแต่ว่า กิ่งก็ไม่สมบูรณ์เขาแห้งไม่มีน้ำรดบ้านผมแห้งมากเลยฝนไม่ตกนะ ปกติผมต้องไปทุ่งนาแหละไปหาอะไรโน่นนี่นั่นหาปลาหาอะไรอันนี้แห้งแล้งมากเลยไม่มีน้ำสักหยดเลย เนาะทำเป็นยังเสียบไปชมปิดยัง ถ้าเสียบปิดแล้วต่อไปต้อง เข้าสู่ขั้นตอน ผสมเกสรนะ นะ มีเวลาก่อนเดี๋ยวหาเงินใครจะบริจาคขาตั้งกล้องจะได้โชว์แล้วก็ทำให้ดูเขียนปั๊บปั๊บปั๊บใครมีขาตั้งกล้องขาตั้งกล้องเก่าๆบริจาคไหม เนาะทำงานยากจังโอเคโทรศัพท์เครื่องนี้ก็จะไปอีกแล้วเนี่ยมันบึ๊บปั๊บ ขอบคุณท่านด้วยนะที่มาเยี่ยมชมขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาพี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วยครับผมฟังรู้เรื่องกันบอนอนี่ พ่อเข้าใจบ่ครับผมพอเข้าใจไหม นะฟังยากจัง เป็นคนขี้เหร่ไม่พอไม่พอนะฟันหลอพูดไม่ชัดหรอก <laughs> นะเป็นคนขี้เหร่แหละนะ พูดไม่ชัด พอเข้าใจไหม รู้เรื่องไหม จบแล้วนะคุณป้าคุณน้าคุณลุงขอบคุณนะครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณทุกท่านด้วย ก็มีอะไรที่สงสัยกันผู้ชมก็ถามมาได้ บางต้นก็ดอกสวยแล้วนะเห็นไหมดอกสวยแบบนี้เราไปเลี้ยงนะไปขุนไปขุนไปขุนให้หัวอาหารเยอะๆดอกสวยๆเราก็เอาไปตัดเสียบแล้วก็แบ่งปันกันไปนะแบ่งปันกันไปอันนี้อันนี้แห้งมากไม่ได้รดน้ำเอา เดี๋ยวจะรดน้ำให้เขาโตๆแล้วก็เอากิ่งไปเสียบแล้วก็ได้ขยายพันธุ์ไปเรื่อยแหละนะก็ไปอยู่บ้านคุณน้าคุณลุงบ้างคุณพ่อบ้าง ถ้าท่านจะช่วยซื้อไป แล้วแบบนี้ไม่ได้ขายนะแบบนี้มัน เอาไว้ดู <laughs> อันนี้ไม่ได้ผสมเกสรหรอก เกิดเองตอนนี้เกิดเองเรียกๆของผัวเป็นออกดอกตอนแรกว่าจะโยนทิ้งแล้ว แหมดอกสวยดีโอเคจบขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ